คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เพื่อนๆ ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ พิเศษเนาะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะเพื่อนๆ เป็นแนวทางของวันพรุ่งนี้เนาะ เพื่อนๆคะ ก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของวันนี้กันก่อนนะคะ พิเศษนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ผลออก หก เจ็ด เก้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์หก ค่ะเพื่อนๆ หก เจ็ด เก้า แล้วก็ ศูนย์หก เจ็ด เก้า ไม่เข้าเนาะ ศูนย์หก เข้าตรงๆนะคะ เป็นเลขที่ต้อมชอบเนาะ เข้าตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาตามต่อของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เลขในตารางนะคะ แปด เจ็ด ห้า สอง สี่ หนึ่ง แล้วก็หกนะคะ เลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะเพื่อนๆ เด่นสองและสี่นะคะ เลขสองมีสองหนึ่งค่ะ สองหก สองเจ็ด สองแปดนะคะ ส่วนเลขสี่ค่ะเพื่อนๆ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะคะ ตัวกันค่ะ เป็นเลขห้าเนาะ กันเลขห้ามีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ ส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆ หนึ่งแปดเนาะ หกแปด เจ็ดหนึ่ง ตัวสุดท้ายนะคะ แปดเจ็ด ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลขสอง รูดเลขสี่ค่ะ เพื่อนๆคะ แล้วก็อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็ตามเนาะ แต่ถ้ายังไม่ชอบสูตรในตารางนะคะ เดี๋ยวรอต้องมีสูตรวัดดวงด้วยเนาะ ยังไงวันนี้นะคะ ต้อมก็ขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆปังๆเนาะ วันนี้ต้อมพารวยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย